สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์มีของเล่นมาให้เรียนรู้อีกแล้ว วันนี้ ครูจะพารู้จักกับอุปกรณ์ของเล่น มันจะไฮเทคหรือไม่ไฮเทคมันก็มีมานานแล้ว เป็นระบบ TPMS Tire Pressure Monitor System ก็คือระบบเตือนลมยาง อัตโนมัติ มัน real time มันบอกแรงดันลมยางได้ มาดูการทำงานมันครับนักเรียนมากลุ่มนี้ การทำงานของ TPMS Sensor นั้นในรถที่มันติดตัวรถมาเนี่ยนะครับ ถ้าลมยางมันอ่อนเนี่ย มันก็จะเป็นรูปลมยางตัวอ่อนๆขึ้นมา ตรงมือครูชี้เนี่ยเห็นไหมฮะ พอมันเป็นนี้แสดงว่าผู้ขับขี่ก็บอกว่า เอ้ย มีปัญหาแล้ว ทีนี้ multifunction เนี่ยมันก็จะมีเมนูให้เราเลือกรถเลือกรุ่นเลือกอะไรยี่ห้อ เราต้องไปศึกษาว่ารถรุ่นนั้นน่ะมันดูยังไง แต่ตอนนี้ครูตัดขั้นตอนตรงนั้นไปแล้ว ถือว่าใช้มอนิเตอร์เป็น มันก็จะมีมอนิเตอร์ให้เราดู เห็นไหมเนี่ย มันทำงานอย่างนี้ มันบอกว่าแรงดันลมยางข้างหนึ่งมีปัญหาตอนเนี้ย สิบสาม พี เอส ไอ บ้านเราก็นิยมใช้ประมาณ สิบสาม พี เอส ไอ นี่แหละ ที่เหลือไป สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง มันทำงานอย่างนี้อ่ะ มันก็โชว์เป็น real time ให้เราเห็นทั้งอุณหภูมิ ของยาง และก็แรงดันลมยาง มันเสริมความปลอดภัยเข้าไป ระบบมันเป็นอย่างนี้มาในรถ ประมาณปี สองพันยี่สิบ บางค่ายบางยี่ห้อยัดเข้ามาเรียบร้อยหมดแล้ว มันมีอยู่ในตัวรถ มันมี อี ซี ยู ตัวหนึ่งเรียกว่า TPMS Sensor มัน อยู่อย่างนี้ครับนักเรียน อยู่ในจุ๊บลมยางเนี่ยนี่นี่ทุกล้อมี มันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ เนี่ย เนี่ยตัวจุ๊บลมยาง ช่างยางสมัยก่อนก็จะมีแค่จุ๊บลมยางตัวเดียวขันขึ้นมาลอยๆ ก็ เรียบร้อย แต่ปัจจุบันนี้มันเอาตัวนี้เข้าไปแหมะเข้าไปด้วยข้างใน ก็ขัน แล้วมันก็จะส่งสัญญาณออกมาเป็นคลื่นความถี่ โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามหนึ่งห้า กับ สี่สามสาม เมกะเฮิรตซ์ เข้าๆกับสัญญาณรีโมทเราเนี่ยที่ใช้รีโมทกุญแจ แต่มันส่งออกมา แล้วมันก็มีตัวรับในตัวรถคือ อี ซี ยู TPMS Sensor มันก็จะรับ รับก็แสดงมอนิเตอร์ขึ้น มันใช้แบตเตอรี่ครับเป็นการส่งพลังงาน ไม่มีใครสงสัยเลยมันหมดไหม อายุมันค่อนข้างจะนานนะ ประมาณของอายุของยางที่ใช้เนี่ย สามปีสอง สองปีกว่าๆสามปีขึ้นอยู่กับสภาวะความดันความร้อน แต่สรุปแล้วเขาคำนวณมาแล้วว่าอายุของมันเนี่ยเท่าๆกับยางใช้หมด เปลี่ยนยาง ก็เปลี่ยนจุบ ของ โอ อี เอ็ม มันแพงมากเลย ลองไป search ดูของ เอ็ม จี ของ Ora Good Cat ของ Cos เนี่ย ราคาเท่าไหร่ต้องไปถามศูนย์ดู หลักหลายพันครับ ยิ่งพวก Mercedes-Benz พวก บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยตัวหนึ่งหลายตังค์มากนะ หลัก ห้าพัน ขึ้น สี่พัน ขึ้น สามพัน ขึ้น แล้วแต่ต้องไปสืบราคา แต่ด้วยปัจจุบันเนี่ย เขามีของที่ไม่ใช่ โอ อี เอ็ม มาขายอาจจะเป็น ยี่ห้อต่างๆ อันนี้ครูใช้ของ Autel Autel ทำออกมาขาย ยี่ห้ออื่นก็มีนะฮะ Autel ทำมาขาย ก็มันก็เขียนตา Autel เลย มันก็ทำออกมาขาย ตัวนี้มันเป็นเหมือน Universal หมายความว่าไม่ใช่ของ โอ อี เอ็ม แต่สามารถเอามาทดแทนและก็ก๊อปใช้ได้เหมือนกุญแจ ทีนี้กล่องมันที่ออกมา จากตัวจุบลมยาง มันก็จะเขียนบอก บางตัวก็ สี่สามสาม คือคลื่นมัน บางตัวก็ สามหนึ่งห้า ไอ้ตัวนี้ได้ทั้ง สี่สามสาม สามหนึ่งห้า ในตัวเดียวกัน แต่เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้รถคันนี้ มันมีลมยางที่มันเป็นระบบ วัดลมยางอัตโนมัติหรือเปล่า เราต้องมีเครื่องมือเช็คครับ หรือไม่งั้นก็ต้องเอา เครื่องสแกนอะไปเสียบไปใน อี ซี ยู มันหา อี ซี ยู TPMS แล้วก็ไปดูลมยางได้ แต่มันไม่สามารถโปรแกรมได้ มันไม่สามารถที่จะ ทำการ Copy ได้ กรณีที่ต้อง Copy อันที่หนึ่ง ร้านยางงัดแตก งัดแตกทำให้อุปกรณ์มันเสื่อม อันที่สองแบตเตอรี่มันหมด อันที่สาม อุณหภูมิมันออกมาเพี้ยน แรงดันออกมาเพี้ยนซะว่าเติมจนลมจะแตกแล้ว แรงดันอยู่ห้าปอนด์เงี้ย มันก็ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยน ทีนี้เราจะมาดูมันยังไง เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ แต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อออกแบบมา หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันแต่ อย่างที่ว่าก็เหมือนกับเครื่องมือสแกนไง มันก็โครงสร้างการทำงานมันเหมือนกัน ตัวนี้เป็นของ Autel นะครับ รุ่น ที เอส ห้าศูนย์แปด ที่หยิบมาใช้เพราะมันกระทัดรัดมันอันเล็ก ราคาไปหาดูเอง ไปสืบเอาเองนะครับ เราก็จะเปิดเครื่อง มันก็จะมีเมนูออกมาหลักๆ เมนูตัวแรกเนี่ยเป็นเมนูที่เอาไว้ดู Quick Mode หมายความว่ากดเย็ดเข้าไป มันใช้บ่อยๆ เยอะๆ ส่วนเมนูตัวกลางเป็นเมนูที่ครอบคลุม เมนู Toolkit เมนูส่วนเนี้ยเราไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่ หลักๆที่จะเน้นและแนะนำให้ใช้อะไรที่มันใช้งานได้เร็ว ใช้งานได้ตรงแบบเหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์เราเคยไม่เคยใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันหรอกมันเยอะมาก เราก็เอาหยิบที่เราใช้งาน อันนี้ครูจะหยิบที่เราใช้งานครูจะให้ใช้เมนูแรกกับเมนูกลาง เมนูแรกก็คือ Quick Mode กดเยสเข้าไป เรามาเลือกรถ เราอยากจะรู้ว่าไอ้รถคันนี้มันมี TPMS หรือเปล่า เราจะดูตรงไหน เราก็จะมาดูที่ ว่า สแกนมันดูเลย ไปเอาออร่าก่อน มันมีไหม มา ออร่ากู๊ดแคท เธอว่ามันเป็นรถยี่ห้ออะไร ใช่ Great Wall เราก็ต้องมาเลือกอะไรครับ G W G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  อ่ะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ G G Great Wall นะครับ เรามาเลือกตรง Great Wall แล้วกด Yes ก็เลือกหาอะไรครับ
โพล่า
Ora Yes เลือกคลื่นมัน ถ้าเลือกคลื่นแล้วเอาไปจิ้ม มันไม่ร้อง เราก็ไล่คลื่นไปเรื่อยๆ แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครูเคยจิ้มแล้วครูใช้คลื่นที่สองมันเจอ ก็กด yes ก็มาสแกน single sensor สแกน all sensor เธอต้องเดินสี่ล้อ แต่ถ้าสแกนซิงเกิลก็เช็คแค่ล้อเดียวว่ามันมีหรือไม่มี yes เห็นไหมเราก็จะกดปุ่มกลาง ปุ่มเนี้ยปุ่มกลางเนี่ย อ่ะ มาดูครู ก็จะกดปุ่มกลางเพื่อจิ้ม เอามาจิ้มที่จุ๊บล้อใกล้ๆนะครับอย่างเราใช้มือกดปุ่มกลางๆเนี่ย กดจิ้มเลยครับ ปิ้ง เจอแล้ว มันบอกอะไรบ้าง บอกอันที่หนึ่ง บอก ไอ ดี ไอ ดี คือเบอร์โทรมัน Pressure ก็คือแรงดันลมยาง อุณหภูมิ และขนาดแบตเตอรี่โอเคไหม โอเค แสดงว่ารุ่นนี้มี เวลางัดยางเปลี่ยนยางต้องระวังแล้วแหละ อ่ะ เรามาดูของ เอ็ม จี ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยี่ห้อ เปลี่ยนยี่ห้อ เปลี่ยนยี่ห้อ ออกไปจาก Great Wall เลือกมาเป็น เอ็ม จี เอ็ม จี ตัวเนี้ยใช้ อี แซด เอส นะครับ ก็กด Yes ตอนนี้คลื่นไม่ต้องเลือกแล้วมันมีอันเดียว คลื่นเท่าไหร่
สี่สามสาม
สี่สามสาม มันก็บอกให้เรียบร้อย Yes เดี๋ยวนะฮะ กดสแกนดูอะไรฮะ
ซิงเกิล
Single Sensor กด Yes อ้าว จิ้ม ปั๊บ เจอไหม เจอ เห็นไหมมีข้างนี้ เห็นไหมครับ แต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นข้างซ้ายข้างขวา มันรู้ว่าเจอ ไอคนที่กำหนดข้างซ้ายข้างขวาคือรถยนต์ เอาไปดูข้างนู้นมีไหมคอสมา ตามคอสมา เรา เรามั่วไหมเอา เอ็ม จี มาจิ้มคอส จิ้มเลย ปั๊บ ไม่ได้ตั้งรถเงียบกิ๊บ คลื่นไม่ตรงกัน เพราะนั้นเรากด no ออกไป เรามาเลือกอะไรใหม่ no
เลือกรุ่นใหม่
เลือกรุ่นใหม่ เอาไปหา โตโยต้า เยดรุ่นไหน
คอส
คอสอ่าเห็นไหมเราเป็นช่างเรารู้รถปั๊บคอสเนี่ยเจอปีไม่ต้องเลือกขึ้นแล้ว กดเยดต่อเลย อะไร ซิงเกิลขี้เกียจเดินไอ้รอบคันน่ะปุ๊บ เอายังไม่ได้เยดเลยเอาเยด เจอยังเจอแล้ว มีลมยางไหม มีสามสิบอุณหภูมิสามสิบสองเลข ไอ ดี มันหรือเบอร์โทรมัน บางคนมีคนสงสัยว่า มันก็คลื่นเดียวกันแต่มันไม่ตีกันเหรอก็มันมีคนละเบอร์โทรไง เราถือ เอ ไอ เอส เราถือ ดี แท็ก ค่ายเดียวกันแต่ทำไมเวลาโทรหา มันไม่ตีกัน ก็คือเบอร์โทรมันคนละโทร ไอ ดี คนละ ไอ ดี เพราะนั้น อี ซี ยู รถวิ่งสวนไปสวนมามันจำของใครของมันถึงมันจะขึ้นให้ทั่วไปหมด
มันมีสิทธิ์เบอร์ชนกันไหมครับ
อ่า เบอร์มันไม่ชนกัน
ไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่มีสิทธิ์ชนกันเพราะมันคนละ ไอ ดี เลขบัตรประชาชนเคยเจอเคยชนกันไหมนอกจากจะโดนก๊อปปี้และสำเนาเดี๋ยวเราจะทำให้มันชนกันได้เพราะเรามีเครื่อง
เบอร์มาจาก อี ซี ยู
ใช่มันมีหลายอย่างเดี๋ยวกระบวนการก๊อปปี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์เรียนได้ทุกที่แม้นั่งขี้ก็เรียนได้ครับ